สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบเจอกับ Music DIY อีกรอบนะครับ กับช่างนุนะครับ
ถ้าพี่ได้น้องพี่รับรองจะไม่
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตู้ออเดอร์6นะครับที่เคยลงไว้นะครับที่ว่าใบละ 1,500 บาทนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเสียงให้ฟังกันดูนะครับ โดยผมจะเปิดข้ามไปนู่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินไป ฝั่งสระนู่นครับ เห็นต้นกล้วยไหมครับ นะ มาสักค่ำเลยครับ ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่า มันจะเป็นไงครับผม
ถ้าพี่ได้น้องพี่รับรองจะไม่มีใครหมดทางหัวใจพี่จะยกให้เธอถ้าพี่ได้น้องพี่รับรองว่าจะไม่เผลอจะรักรักเธอ
อ่ะ เดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นครับผม โอ้ เห็นยังนั่น
ต่อน้ำต่อน้ำต่อน้ำ ขออีกปั้นหนึ่ง
ระยะทางนะครับ ด้านข้างเนี่ยประมาณ 30 เมตรนะครับ ส่วนเดินไปนู่นนะครับ ประมาณ 80-90 เมตรนะครับ แล้วผมเดินเร็วๆเลยนะครับผม โอ้นี่เกี่ยวข้าวครับ กำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับนน ถึงปากกล้วยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราหาช่องก่อน โอ้มืดแล้วครับมองไม่เห็นเลยครับ นี่ครับ ดำๆเนี่ย นะเอาประมาณนี้ก่อนครับเริ่มค่ำแล้ว ฮะ ถ่ายคลิป วันนี้มาค่ำนิดนึงนะครับผม เพราะว่าต้องส่งพรุ่งนี้แล้วนะครับก็เลย ถ่ายให้เพื่อนได้ลองฟังกันดูนะครับ นะ เอา โฆษณา โอเคครับเมื่อกี้โฆษณาไปก่อนนะครับออเดอร์6นะครับตู้เปล่าใบละ 1,500 บาทนะครับถ้าพร้อมดอกตัวนี้นะครับเสียงที่ได้ยินเลยเนี่ยใบละ 2,500 บาทนะครับ วันนี้ทดสอบด้วยเสียงกลาง M210 นะครับ M210 นิ้วยังไงก็ฟังแล้วพอเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนจะช่วยให้เพื่อนๆได้พิจารณาดูได้นะครับว่า พอใช้ได้หรือยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสนใจยังไงก็กินกันเข้ามาเดี๋ยวมีโอกาสก็นำคลิปต่อไปมาให้ได้ฟังกันนะครับวันนี้ก็เอาเสียงมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับฉุกละหุกนิดนึงวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ถ้าพี่ได้น้องพี่รับรองจะไม่มีใครมาทางหัวใจพี่จะยกให้เธอ ถ้าพี่ได้น้องพี่รับรองว่าจะไม่เผลอจะรักรักเธอรักเธอคนเดียว แค่พี่มองเธอเธอก็มองมานี่มันนางฟ้ามาจากสวรรค์ พาที่ล่องลอยปล่อยให้คิดถึงใจคนึงถึงแต่เธอ เพียงแค่เธอยิ้มและ